ป้าดปูนี่แม่พี่บ่าว
1 กิโลเลยมั้งครับเนี่ย
แต่ไม่สุกแบบนี้เย็นนี้น่าจะมีไลฟ์สดแล้วนะพี่บ่าว
อ๋อครับนี่นะครับ
เนาะ ไปไลฟ์สดขายชมดีกว่านะพี่บ่าวเนาะ
นะครับสำหรับ ใช่ครับสำหรับที่
ตามไว้เดี๋ยวมีโปรดี
ลูกค้าที่สอบถามกันเข้ามานะครับ
ๆจ้ะ
เดี๋ยวเฮียหนวดจะขึ้นไลฟ์ประมาณ1 ทุ่มนะครับโดยประมาณนะครับ
จ้าประมาณหนึ่ง
ประมาณ1 ทุ่มนะครับผมเข้าไปที่เพจเจ้อ้อม
อ๋อ พี่บ่าว
ตลาดนัดเรือบินมีทุเรียนขายตลอดปีนะครับ
แยกให้ถูกนะไหน AI ไหนภาพจริงนะพี่บ่าวนะโอ้โห ถ่ายยังไงอยากจะให้เหมือน AI นะ
ครับ
สวยมาก
น่าจะถึง1 กิโลมั้งครับเนี่ยลองดูครับ
ปูเนี้ยเหรอลองชั่งดูหนูขอโฟมหน่อยลูก
มาดู ป๊าด
จุกมากแม่ดูจากแขนแม่ค้าได้เลยแต่แม่ค้าแขนเล็กเลย
ป๊าดโล